สั่งซื้อสินค้าตัวหนึ่งมา สินค้าที่ผมอยากได้มานานแล้ว คันเบ็ดใหม่ของผมนะครับ โคตรเข้าอ่ะ โคตรสวยอ่ะ น้ำหนักถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ มันได้เลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห เข้าได้เลยอ่ะ ปกติผมทำไม่ค่อยได้ไงท่าตรงเนี้ย แค่สะบัดปลายคันอ่ะ เนี่ยเข้าไปเลย โอ้โห โคตรดี สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ ไม่ใช่แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับ อ่าก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาตกปลาหรืออะไรนะ แต่วันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยเป็นอีกวันวันหนึ่งที่ผมเนี่ยได้สั่งซื้อสินค้าตัวหนึ่งมา มันคือสินค้าที่ผมอยากได้มานานแล้ว แล้วก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาในหมวดของคันเบ็ด ในวันนี้นะครับผมได้ทำการซื้อเจ้าสิ่งนี้มาครับผม นี่คันเบ็ดใหม่ของผมนะครับ แต่ว่าคันเบ็ดตัวนี้นะครับผมเอามาเล่นงานเท็กซัสนะครับกับกบยางนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะเน้นทางพวกปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาเล่นแบบว่าเคาะมันๆ ไม่ต้องหนักมาก ไม่ต้องวัดโหดๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดินหนอนปลายางเท็กซัสกบยางนิดหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ เหยื่อใหญ่นี่คือเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผม เพราะว่าคันเขาอ่อนนะครับผม วันนี้คันที่ผมซื้อมานะครับ นั่นก็คือ Daiwa Blazon นะครับผม หรือบาซอนบา กูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกกันว่าอะไรแต่กูเรียกว่าบาซอน บางคนก็อาจอาจจะเรียกว่าบีลาซอนอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมสะกดว่าบลาซอนตลอดเลยนะครับ เราซื้อคันตัวนี้มานะครับ weight คันนี้นะครับเป็นหกขีดสิบสี่นะครับของค่ายไดว่านะครับผมอ่ะก็กดมามือหนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้เอามือสองนะครับ เพราะว่ามือสองกูหาไม่ได้เลยนะครับไอ weight ประมาณแนวนี้นะครับ วันนี้เราก็จะเอาเจ้าคันตัวนี้นะครับ มาลองเล่นแล้วก็ลอง test ให้ดูนะครับ ว่าทำไมผมถึงอยากได้บาซอนนักหนานะครับผมมาเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการเปิดเจ้าคันตัวนี้ไปแล้วล่ะนะครับผมเปิด test เปิดลองแบบว่าเอาประกอบกับรอก แล้วก็ตัดพวกซีลอะไรออกไปหลายอย่างแล้วนะครับผมมาดูข้างในกันนะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในของเจ้าถุงตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้ามเบ็ดนะครับผมนี่เป็นด้ามเบ็ดของเขานะ ซึ่งบาซอนเนี่ยเขาจะเป็นต่อโคนนะครับ ต่อโคนซะมากกว่า จะมีต่อโคนมีต่อกลางอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่ข้างในก็จะมีใบนะครับ ใบเกี่ยวกับคู่มือการใช้งานใบ manual อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ข้างในที่จะมีอีกนะครับ ก็จะเป็นคันเบ็ดนะครับผมมานี่คันของเขานะ ที่ผมเลือกมานะครับจะเป็น ความยาว หกจุดเจ็ด นะครับผมเกือบเจ็ดฟุตนะครับอ่ะนี่ประมาณนี้ผมก็ได้ทำการ mark เอาไว้แล้วล่ะอ่ะเพราะว่าคนที่ใช้บาซอนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหากันหลักๆเลยก็คือด้ามหักนะครับบางทีด้ามคันเนี่ยมันแอบสไลด์ออกนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ mark เอาไว้นะเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเออคันเรามันขยับเขยื้อนอะไรออกหรือเปล่ามันคลายออกหรือเปล่านะพอประกบเสียบเข้าด้วยกันนะครับคันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแหมสวยงามมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันบาซอนนะครับโอเครอกที่เราจะเลือกใส่วันนี้ก็ต้องเล่นไดว่าก็ต้องไดว่าเดี๋ยววะโอเคมาเอาลูกรักผมมาเล่นกันหน่อยนะครับผมสำหรับลูกรักของผมตัวนี้เลยอ่านี่นะครับผม Alpha เอส วี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมเราประกบเข้ากับคันดูนะโอ้โหสวยงามอ่ะทุกคนโคตรเข้าอ่ะโคตรสวยอ่ะดูดิ โคตรหล่อโคตรเข้ากันนี่ต้องถ่ายแบบแอ๊กๆหน่อยเวลาพวกนักตกปลาเขาถ่ายรูปกันเขาจะถ่ายกันแบบนี้นี่เห็นไหมโชว์ด้ามคันนะครับนี่ตอนแรกผมว่าจะเอามาใส่กับไอ้นี่แหละไอ้อัลฟาตัวใหม่นะครับแต่ว่าผมคิดว่ายังไม่ใส่ดีกว่านะครับผมเอามาใส่กับตัวนี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าอัลฟาตัวนี้มันเป็นงานหนักไงผมคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้ลุยงานหนักใส่คันหนักๆเอาไว้ก่อนนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เอาไว้เล่นงานเบางานแบบว่าอยากจะแบบเคาะเหยื่อนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆอย่างเงี้ยอ่าวัดปลาไม่ต้องแรงมากนะครับเน้นแบบยื้อปลาสนุกๆนะครับก็จะเอาคันนี้แหละโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทำการต่อสาย shock lead อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าว่าบาซอนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างหลายคนเนี่ยชอบมากเลยนะผมก็อยากจะรู้ feel เหมือนกันยังไม่ลองเล่นดูเลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับคันบาซอนรอก Daiwa Alpha เอส วี นะครับกับเหยื่อแนวเท็กซัสนะครับผมมาลองดูกันว่าจะดีขนาดไหนนะ weight ของคันนี้ก็คือหกขีดสิบสี่นะครับผมก็รับน้ำหนักเหยื่อตั้งแต่ สามจุดห้า ถึง สิบสี่ กรัมนะครับผม มาลองดูกันว่าจะ ดีขนาดไหนแต่รู้สึกว่าท้ายจะสั้นมากเลยนะเนี่ยท้ายมันนี่เนี่ยค่อนข้างสั้นนะหรือว่าอาจจะเป็นที่ว่าผมจับมาเจติกบ่อยนะครับเพราะว่ามาเจติกผมทำด้ามเบสบอลแล้วมันยาวไงออกยาวหน่อยผมมาจับบาซอนแล้วมันแบบดูเล็กๆอ่ะรอกผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะรอกตัวนี้เพิ่งผ่าเมื่อวานผ่าล้างเมื่อวานเลย แล้วค่อยเอามาเล่นนะครับ โห action ถือว่าโอเคมากครับ น้ำหนักถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ โหน่าหา weight อ่อนๆไปเล่นกระพงนะเนี่ย
เอ้ยตายแล้ว
ถึงว่าทำไมคนหนึ่งชอบบาซอนกันเยอะนะครับผมไม่แปลกใจเลยมันดีจริงนะเนี่ย work ว่ะ ถือว่า work มากอะนะครับคันตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อย นะครับผมมือหนึ่งคือผมได้ flash sale มานะราคามันลดก็เลยลองซื้อมาดูนะครับไหนๆเราก็อยากได้แล้วแต่ว่า weight ที่ผมต้องการนี่มันมันชอบหมดอะแปดขีดสิบเจ็ดนี่หมดไวมากๆเลยนะครับผมก็เลยเลือกเอาหกขีดสิบสี่มาเพราะว่าเออเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาเล่นเท็กซัสหน่อย เอาไว้เล่นเท็กซัสเอาไว้เล่นปลั๊กตัวใหญ่นะครับไว้ไว้ใช้งานกระพงงานปลาช่อนตัวเล็กๆนะครับไม่ตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่มันก็เอาอยู่นะจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ถึงว่ามันเอาไม่อยู่นะเว้ย weight หกขีดสิบสี่มันเอาอยู่อยู่แต่แค่เราต้องตื้อหน่อยนะครับต้องพยายามเล่นหน่อย เออ เข้าท่าว่ะโคตรมันโคตรได้พอประกบกับอัลฟานี่คือดีมากอะซิลเลียนสตรีทอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเข้ากับหลายรอกจริงๆอะบาซอนเนี่ยดูนี่ขนาดรอกปี สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยยังยังเล่นมันเลย ดู cast ไปยันนู่นเลย cast ไปยันใต้สะพานสิ่งหนึ่งเลยที่ผมซื้อมาแล้วผมคิดว่าจะเอามาเล่นก็คือท่า rolling โดยเฉพาะเลย คือมันจะต้องเล่นกับ rolling ได้มัน นู่นไปยันนู่นโอ้โห โอเคครับ rolling ถือว่ามันมากนะครับโอ้โห โคตรเดือดแม่ ถูกใจเลยนะถูกใจมากๆเลย
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย
เอา อะไรวะเนี่ย เอาหนอบกูหลุดเฉยเลย มึงเห็นไหม มึงเห็นมันไหม มันจะบ่นอะไรของมันก็ไม่รู้ อะไรของพวกมึงอะ ฮะ เดี๋ยวเจอกูแน่ ปกติถ้าถ้าที่มันน้อยอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าเราเราจะเข้าไปในมุมนี้ใช่ไหมมันก็จะมีหลายท่ามากทุกคนท่าที่ basic ก็คือจะแบบการ pitching อะไรอย่างเงี้ย pitch เข้าไปอย่างเงี้ย อ่าคนบางคนก็จะถนัดแบบ rolling นะครับไม่ไม่อยากจับสองมืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่ควงเหยื่อ เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยติดต้นไม้อีกไอ้เอ้ยกูกำลังจะเท่เลย ควงเข้าไปปุ๊บเห็นไหมอ่าเนี่ย อ่าฟูนิดนึงอ้วกนิดนึง ผมคิดว่าถ้าผมเจอมุมเนี้ยผม rolling เข้าไปดีกว่า เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บอืม roll เข้าไปบางคนก็ flip flip เข้าไป ปึ๊บเห็นไหม โอ้ปลาช่อนนะปลาช่อนนะเมื่อกี้สะบัดไปคันปึ๊บ หวดไปปึ๊บนี่เข้าไปละ flip เหยื่อมันก็จะเป็น step ของพวกที่แบบว่าเล่นเท็กซัสแล้วก็แบบชอบเข้าไปล้วงปลาอะไรอย่างเงี้ยคนที่เล่นเท็กซัสก็จะรู้ดีนะครับว่าท่าพวกนี้เรา เรามีเอาไว้ใช้งานจริงๆนะเอาไว้ตึงๆเอาไว้ล้วงปลาช่อนออกมาเข้าไปในมุมที่แบบว่าเราคิดว่ามีปลาแน่นอนแล้วเราดันตีธรรมดาไม่ได้อย่างเงี้ย overhead side cast อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นมุมถ้าเป็นมุมอย่างนี้นะ อุ้ยตกใจนึกว่ากัดเมื่อกี้ตึกเข้าเลยอะนะทุกคนผมจะ flip ให้ดูนะเนี่ยคือแบบ มันได้เลยอะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห เข้าได้เลยอะปกติผมทำไม่ค่อยได้ไงท่าตรงเนี้ยแล้วเนี่ยพอมันมันได้กับบาซอนอะเราไม่จำเป็นต้องควงเหยื่อไม่จำเป็นต้องจับเหยื่อแค่สะบัดปลายคันอะ เนี่ยเข้าไปเลยโอ้โหโคตรดีโอเคครับทุกคนสำหรับเจ้าคันบาซอนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ผมถูกใจมากๆเลยนะครับผมเป็นคันตัวหนึ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่าสุดๆเลยในการใช้งานนะครับก็ เข้าสู่คลังสต็อกของเรานะครับผม นานจัดๆเลยกว่ากูจะเก็บตังค์ได้ซื้อของตกปลาแต่ละอย่างนะ โคตรเหนื่อยนะพวกกูต้องเอาเงินไปลงทุนกับหลายๆอย่างมากเลยกว่าจะได้เงินคืนมานะครับผม ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็แค่มารีวิวคันเบ็ดให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ คือที่จริงก็คือกูทำคลิปนี้ไว้เพราะว่ากูไม่มีคลิปจะลงอ่ะกูก็เลยต้องเอาคลิปเนี้ยมาดักลงคั่นเวลาไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมติดงานเยอะมากงานโคตรเยอะโคตรวุ่นวายเลยนะครับ ไม่ว่างตอบแชทไม่ว่างแบบไปตกปลาสักทีนะครับมันมันค่อนข้างเหนื่อยทุกคน ผมก็พยายามทำคลิปเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะเพื่อไม่ให้มันเหงาแล้วก็เงียบจนเกินไป บวกกับอัลกอริทึมของ YouTube นะครับที่มันบังคับให้ผมเนี่ยจะต้องทำคลิปลงสม่ำเสมอนะครับไม่งั้นช่องผมก็จะอยู่ยากนะครับผมผมก็ต้องพยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะดีๆขึ้นมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคอนเทนต์แบบโหดๆมาแล้วเพราะกูคิดไว้ว่ากูอยากจะซื้อโคโลโด ดี ซี มาสัก สี่ห้าตัวแล้วก็แจก อยากแจก ดี ซี อ่ะเพราะทุกวันนี้ยังไม่มีใครเขาทำกันเลยนะแต่กูนี่แหละกูจะเป็นคนแรกที่แจกรอก ดี ซี หนักๆเดี๋ยวมึงเจอกูเพราะฉะนั้นกดไลค์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีเงินนะครับเอาไปตีกันเอ้ยไม่ใช่ผมจะได้มีเงินนะครับเอาไปซื้อรอก ดี ซี ไล่แจกคนไปทั่วนะครับผมเพราะว่าผมอยากทำมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ตกปลามาแรกๆนะครับอยากทำเหลือเกินเพราะฉะนั้นไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Oh! Não tente bater de frente, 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 de frente.
Quer sexo agressivo.